Carlos Alberto Tevez. Number 28, Cristiano Ronaldo. Here's the starting lineup for West Ham United. Number 1, Lucas Fabianski.
ไลฟ์ คริสเตียโน โรนัลโด อิมโมบิเล่ คาร์ลอส เตเวส
บอลทะลักออกไปครับ ดูนะครับเขาพยายามที่จะยิงให้เข้ากรอบแล้วครับแต่ไม่ได้ครับ และลูกยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูพุ่งไปเซฟได้สวยครับและลูกนี้เป็นประตูครับ โอ้โหลูกยิงลูกนี้คุณภาพล้วนๆเลยครับไม่มีปัญหาเลยจริงๆ
บางครั้งกองหลังก็ต้องพึ่งโชคบ้างเหมือนกันนะครับนี่ลูกบอลไปตกใส่เท้าคนยิงนะครับมันก็เลยเข้าประตูไปครับ
เลสเตอร์เป็นฝ่ายได้ประตูออกนำแล้วครับอย่างที่หลายๆคนคาดไว้จริงๆ
โบเว่น
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย ดูนะครับเหลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
โบเว่น มุลเลอร์
นี่ครับพยายามที่จะถ่ายบอลออกไปทางด้านข้างของสนามตลอดนะครับกะจะเจาะเข้ามาจากริมเส้นเนี่ยแหละครับ ต้องพยายามที่จะตั้งเกมขึ้นมาให้ได้ครั้งครับ เอาละครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดตั้งเกมบุกของพวกเขาขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหมีพื้นที่ว่างเลยครับพร้อมที่จะเอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้
แม็กไกวร์
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ ลูกเปิดของโทมัสมุลเลอร์ครับโดนตัดออกไปได้
คริสเตียโนโรนัลโด
กดไม่ลงครับลูกนี้บอลสูงเกินไป ลูกนี้ที่จริงน่าจะเป็นประตูมากเลยนะครับคุณอดิศร
ถ้าคนเปิดเข้าไปได้สวยงามจริงๆครับแต่ว่าในเขตโทษนั้นจังหวะเข้าชาร์จทำได้ไม่ดีเลยครับข้ามคาน
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรง และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับและลูกนี้โอ้บอลชนคานครับแล้วก็ออกไปเลย
โทมัสมุลเลอร์
3 minutes of added time.
ทดเวลา 3 นาทีครับ
มุลเลอร์ คาร์ลอส เตเวส อิมโมบิเล่
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ และเขาก็ยิงเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ นี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดแล้วครับหมดเวลาในครึ่งแรกครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
คาร์ลอส เตเวส
พวกเขาพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดนะครับพยายามที่จะเจาะแนวรับฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับ เขาพยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับไปฉลับกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
ไลฟ์
เอาละครับพวกเขาตั้งเกมขึ้นมาได้ดีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะควบคุมและมิเคลอันโตนิโอทำได้ครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ
มุลเลอร์ คาร์ลอส เตเวส โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ ลูกนี้โยนเข้ามาแล้วครับ ผู้รักษาประตูจะเป็นคนเตะเปิดเกมขึ้นไปครับ
Substitution on the field. Going on now is number 33.
เอาละครับแล้วตอนนี้กับการที่สถานการณ์ของพวกเขาเป็นรองอยู่นะครับคงจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วครับและแน่นอนคงจะต้องมีการเปลี่ยนตัวแล้ว
Substitution going on is number 22.
โทมัส มุลเลอร์ คริสเตียโน โรนัลโด
และลูกนี้ยิงเลยครับอันนี้เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่เขาพลาด
Substitution in progress. Going on the field is number 7.
ไปครับ
ไลฟ์
เข้าปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็ฝ่ายเอาบอลไปได้ ครับลูกนี้เป็นลูกตั้งเตะมา
มุลเลอร์ คริสเตียโนโรนัลโด
โอ้โห มีพื้นที่ว่างเลยครับ พร้อมที่จะเปิดเข้าไปแล้ว เป็นลูกทุ่มของเวสต์แฮมครับ
Play has stopped for a substitution.
เอาละครับ ตอนนี้จะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ ตัวสำรองกำลังจะถูกส่งลงไปแล้ว เอาละครับมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของเกมนี้แล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่แน่นะครับว่าเกมนี้จะจบอย่างไรครับ
อิมโมบิเล่ มุลเลอร์ คริสเตียโนโรนัลโด
แม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับ เป็นประตูครับ เอาละครับ พวกเขาได้ไปอีกประตูแล้วนะครับได้ประตูถึงตรงนี้ ถือว่าสวยหรูเลยครับ
เป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับ ดูลักษณะการยิงนะครับ ไม่ใช่ทักษะนะครับ มันเข้ามุมประตูเลย
And the goal scorer for Leicester City in the 89th minute,
ผู้ตัดสินที่ 4 ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับ
number 28,
ทด 3 นาทีครับ
Cristiano Ronaldo.
ยังไม่แน่ครับ ยังต้องลุ้นกันต่อ
There will be at least 3 minutes of added time.
ครับ
ฮุมเมลส์